พิธีทอดถวายกฐินสามัคคีประจำปี 2568 ณ วัดโสภิตาราม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น วันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ วัดโสภิตาราม ตำบลสะอาด อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น จัดพิธีทอดถวายกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อบูรณะศาสนสถานต่างๆ ภายในวัด โดยมีพระอธิการสมบูรณ์ โสภโน เจ้าอาวาสวัดโสภิตาราม ผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พระชุมพร วิสุทธสัทโธ ผู้รับผ้ากฐิน และคณะสงฆ์รับถวายปัจจัย พระภิกษุสงฆ์ คณะเจ้าภาพร่วม คณะศิษยานุศิษย์วัดธรรมกาย พุทธศาสนิกชนจังหวัดขอนแก่นและต่างจังหวัด ตลอดจนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมทอดถวายกฐินสามัคคีครั้งนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐิน กับทั้งของบริวารนี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐิน กับทั้งของบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ก็แล ผ้ากฐินทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงมาในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาต ให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต
ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควร แก่พระชุมพรวิสุทธัสโส เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินภารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร ขอจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้ ขอให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิด
ทั้งนี้กฐินเป็นศัพท์ในพระวินัยปิฎกเถรวาท เป็นชื่อเรียกผ้าไตรจีวร ที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ภิกษุผู้อยู่จำพรรษาครบ3 เดือนแล้ว สามารถรับมานุ่งห่มได้ โดยคำว่าการทอดกฐินหรือการกรานกฐิน จัดเป็นสังฆกรรมประเภทหนึ่ง ตามพระวินัยบัญญัติเถรวาทที่มีกำหนดเวลาคือ พระสงฆ์สามารถกระทำสังฆกรรมนี้ได้ นับแต่วันแรม1ค่ำเดือน 11 ไปจนถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน 12 เท่านั้นโดยมีวัตถุประสงค์สำคัญคือ สร้างความสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์และอนุเคราะห์ภิกษุผู้ทรงคุณที่มีจีวรชำรุด ดังนั้นกฐินจึงจัดเป็นเรื่องเกี่ยวกับสังฆกรรมของพระสงฆ์โดยจำเพาะ ส่วนปัจจัยที่ร่วมสมทบองค์กฐินเพื่อบูรณปฏิสังขรณ์ศาสนสถานในพระพุทธศาสนา